สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมมิชิเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนตีและนี่อยู่ในเกม Black Clover M เซิร์ฟไทยเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับผมวันนี้มีคนขอมาว่าอยากรู้ว่าร้านค้าของเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟญี่ปุ่นแตกต่างกันขนาดไหนแล้วก็ มีอะไรให้แลกบ้างนะครับผมเผื่อเตรียมตัวในอนาคตว่าจะได้ดองของไว้เพื่อรองรับว่าเดี๋ยวเซิร์ฟไทย patch มาแล้วจะได้เอาพวกนี้ไปซื้อ ในเซิร์ฟ เมื่อเซิร์ฟไทยมาแล้วนั่นเองจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
สาม เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคเดี๋ยวมาดูเซิร์ฟไทยกันก่อนนะครับว่าร้านค้าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับผมคือมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วล่ะนะครับผมมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมแพ็คต้อนรับอันนี้จัดไปหมดแล้วนะครับสำหรับแพ็คเซิร์ฟไทยของผมแพ็คลูวาลาด้วยนะครับอ๋อแล้วจะบอกว่าไอ้ไมค์เลขไมค์เนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีเลขไมค์นะครับมีแค่โบนัสเติมครั้งแรกแล้วก็จบเลยนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยดีกว่ามากๆนะครับผมแพ็คอัปเดต season ครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นก็เหมือนจะไม่มีนะเออเซิร์ฟไทยมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของญี่ปุ่นกันญี่ปุ่นผมไม่เคยเติมญี่ปุ่นผมสายฟรีนะครับผมแพ็คเติบโตนะครับผมแพ็คเติบโตเนี่ยผมจัดเรื่องแพ็คปลุกเสกในตำนานไปซึ่งซื้อได้สามครั้งซื้อได้สามครั้งก็จะเป็นสี่สิบห้านะครับผมครั้งละสิบห้าตอนนี้มีสี่สิบสองแล้วมีสี่สิบสองแล้วนะครับผมผมดองไว้ให้อาเจเมเลโอเลโอนานะครับผมและนี่คือเซิร์ฟไทยนะครับมีเปลี่ยนแปลง ค่าออฟลองอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีของระดับหายากด้วยระดับกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีแพ็คนี้ครับซึ่งบอกได้เลยว่ารีประดับของเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไม่มีเลยนะครับของเซิร์ฟไทยนี่เอามาแล้วนะครับผมซึ่งล้ำหน้ามากๆนะครับผมแล้วก็มีออฟของการ ไอ้นี่ออฟลองอุปกรณ์นะครับผมเป็นหินรีออฟหินหินเพิ่ม option นะครับผมหินปลุกเสกอุปกรณ์ ประดับเออประดับดิอุปกรณ์อะไรประดับนะครับของเซิร์ฟไทยแล้วมี lobster นะครับผม แล้วก็มีแพ็คยกระดับอุปกรณ์อัญเชิญนะครับอันนี้สามารถเลือกได้นะครับผมสุ่มหรือเลือกวะ หยิบยกระดับสามารถ รับอุปกรณ์หรือ แอล อาร์ ขั้นสูงจากในกล่องสุ่มปะเนี่ย สุ่มนะครับไปเทียมสุ่มนะครับตรงนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับสุ่มนะครับไม่มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับแพ็คนี้แต่แพ็คแพ็คนี้ดีแน่นอนสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับแพ็กเกจธรรมดาก็ตามนี้เลยครับใครที่ซื้อแบ็คคิตันสะสมก็แนะนำอันนี้ครับซื้อต่อวันวันละสี่สิบบาทนะครับผมข้าวหนึ่งจาน นะครับนอกนั้นก็ปกติเซิร์ฟไทยเราน่าจะเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่ามีกุ้ง lobster มาด้วยต่อวันนะครับวันนี้ต่อวันต่อวันเราจะฟาร์มได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมันดีมากๆจริงๆสำหรับใครที่กำลังหาอุปกรณ์อยู่นะครับผมจะสามร้อยก็แอบแพงนิดนึงแอบแพงนิดนึงนะครับผม อ่ะต่อมาอัพ รายการสมาชิกเดี๋ยวมันหมดหรือยังยังไม่หมดดิอันนี้มีแบ็คแบ็คคริสตัลพรีเมียมซึ่งบอกเลยแบ็คคริสตัลพรีเมียมของเซิร์ฟไทยเซิร์ฟญี่ปุ่นต่างกันแน่นอนเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นทีเดียวนะครับก็จะมีที่น่าจะต้องซื้อก็คือพวกหินปลุกเสกนี่จะเป็นแบบสุ่มนะครับผมแบบสุ่มแต่ว่าเราก็สะสมไว้ก่อนนะครับว่าหินปลุกเสกมันหายากจริงนะครับแล้วก็หินพรสวรรค์อันนี้ครับ บอกเลยว่าใครที่เล่นสาย speed นะครับ speed สามเนี่ย end game นะครับผมแล้วก็จะมีพวก cri damage ด้วยนะครับผม cri damage แล้วก็พลังป้องกันสำหรับสายป้องกันนะครับแล้วก็ ตั๋วตั๋วอัญเชิญนะครับผมก็จะถูกในราคา สี่ร้อย เพชร สี่ร้อย เพชรคริสตัลนะครับเพชร C นะครับสำหรับมือใหม่ก็อุปกรณ์อันนี้อันนี้ดีมากอันนี้ดีจริงๆ อันนี้ดีจริงสำหรับมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น skill หรือว่าหินตีบวกของประดับนะครับแล้วก็พวกพรสวรรค์ที่ขี้เกียจไปฟาร์มก็เอามาอันนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีปลุกเสกระดับสีทองระดับกลางนะครับผมก็ ใครมือใหม่อ่ะอันนี้แพ็คเติบโตรายวันอันนี้คุ้มค่ามากๆเพราะว่าผมซื้อผมยังมีดองไว้อยู่เลยผมยังมีดองไว้อยู่แปดเลยอันเลยนะครับเผื่อฉุกเฉินก็จะได้ใช้กันแบบแก้ขัดไปก่อนนะครับผม เอ่อแล้วก็ใครที่อยากเติบโตไวๆซื้อพวกนี้หมดเลยนะครับพวกรองเท้านะครับแพ็ครองเท้า นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟไทยต่อมาอัปเดต สมัครสมาชิกรายเดือนเพิ่งผมซื้อผมซื้อตลอดนะครับผมมันจะมีอัตราบวกอุปกรณ์ อัด drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็มีหีบอัญเชิญระดับ แอล อาร์ หนึ่งอันด้วยนะครับผมในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแต่เป็นแบบสุ่มนะครับในแบบสุ่มนี้ มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ เอ ที เค ด้วยสำหรับสายโจมตี ผมไม่มีนะครับมีแค่ def กับ crit rate นะครับผมแต่ว่าก็ดีอยู่ดีผมมองว่าคุ้มมากนะครับอันนี้ คุ้มมากๆแล้วก็รายเดือนพื้นฐานนะครับก็ได้ เพชรพวกนี้ผมเอาไปซื้อตั๋ว พี วี พี ทุกวันดองเอาไว้นะครับผมก็อยู่ที่ได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ตังในเกมนี้ก็หายากพอสมควรผมดองมาแล้วสามสิบแปดล้านนะรอเจเมเลโอเร็วนะผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับผมแบ็คคริสตันก็ปกติเลยครับมันจะได้พวกไมค์กับพวกคูณสองด้วยนะก็คือหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมก็เหมือนคูณสองนะฮะอันนี้เหมือนคูณสองนะครับผมก็ได้เพชรคูณสองไปนะครับผมซื้อได้แค่รอบเดียวจำกัดต่อบัญชีหนึ่งครั้งแล้วก็จะรีไม่ให้คูณสองนะครับผม อ่าอันนี้แบ็คคริสตันต่อไปชิ้นส่วนจอมเวทชิ้นส่วนจอมเวทก็มีให้แลกอย่างนี้นะครับก็มีตั๋วจอมเวทนะครับผมตั๋วจอมเวทที่เอาเศษมาแลกนะครับผมแล้วก็การ์ดนี่สุ่มตามของซีซั่นนั้นๆไปนะครับผม จำกัดเวลาก็จะเป็น อ่าการ์ดของซีซั่นนั้นๆนะครับผมก็แปดเหมือนกันเหมือนกันอันนี้เหมือนญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวให้ดูญี่ปุ่นทีเติบโตเติบโตน่าจะคล้ายๆญี่ปุ่นเลยนะครับผมซื้อรองเท้าทุกวันนะครับผมสำหรับใครที่สุ่มไปเยอะๆก็ซื้อรองเท้าทุกวันได้นะครับ ต่อมาชิ้นส่วนจอมเวทรวมนะครับก็ปกติเลยนะครับ แพ็คความสัมพันธ์อันนี้ญี่ปุ่นไม่มีนะอันนี้ญี่ปุ่นไม่มีต่อไปทั่วไปครับทั่วไปก็จะมีอันนี้ให้ซื้อเป็นเพชรนะครับรีค่า status รองอุปกรณ์นะครับผมก็อันนี้ก็ปกตินะครับผมปกติ อ่าปกติตั๋วตั๋วนี้ตั๋วความทรงจำนะครับผมของญี่ปุ่นจะไม่เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ซื้อรองเท้าได้อ่ะแลกเปลี่ยนอันเนี้ยจะเป็นจุดแลก จุดที่เรียกได้ว่าแตกต่างจากญี่ปุ่นและไอเนี้ยแหละฮะไอเนี้ยช่องขยายกระเป๋ามันจะขยายกระเป๋าได้ทั้งฝั่งของการ์ดแล้วก็อุปกรณ์นะครับผมใช้ดีๆนะอันนี้ ใช้กับถ้าจะใช้กับอุปกรณ์ไปนะอุปกรณ์ก่อนนะเราค่อยเพิ่มขยายกระเป๋านะครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มี ดีมากเซิร์ฟไทย มียูให้แลกนะครับใครขาดแคลนอยู่ก็จัดหนักจัดเต็มตรงนี้ได้ส่วน แยกหน้า skill เนี่ยของไทยยังมีน้อยอยู่เดี๋ยวไปดูของญี่ปุ่นกันนะครับก็จะมีพวกแลกการ์ด SSR นะครับผมจำกัดต่อเดือนแล้วก็นี้สุ่มนะครับเผื่อได้ เอส อาร์ กับ SSR นี่ผมดองไว้นะ ดองไว้อยู่นะครับก็ย่อยย่อยมาย่อยจาก ย่อยย่อยจากเอ่อ <coughs> ชื่ออะไรวะ เออปากปากหนาชื่ออะไรวะ อะไรวะกอดอนเออกอดอนกอดอนจะเดินไปหานึกชื่อออกพอดีกอดอนนะครับ ก็แลกแลกใช้ใช้ย่อยย่อยย่อยของการ์ดย่อยของการ์ดได้มาอ่ะโบนัสเหรียญอันนี้โบนัสเหรียญผมก็ดองไว้อยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูของญี่ปุ่นว่าจะมีอะไรบ้างให้แลกนะครับผมผมไม่แลกผมไม่แลกตั๋วนะ มีแลกให้ตึงกว่านี้ครับส่วนอันนี้ของไทยบอกเลยว่าดีจัด ไอเศษ อีผงทองเนี่ยผงทองเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีครับ อ่าผมแลกหมดเลยนะเห็นไหมผมแลกหมดเลยแล้วผมมีอยู่ คุ้มครับยังไงก็คุ้มครับเอาไปปลุกเอาไปอัพยกระดับอุปกรณ์เนี่ยยังไงก็คุ้มพวกยกระดับได้ออฟไม่พอใจเอาไปรีต่อได้เนี่ยคุ้มมากคุ้มจัด เนี่ยปลุกเสกเนี่ยปลุกเสกต่อให้มันเป็น ต่อให้มันเป็นสุ่มก็ตามอ่ะก็คุ้มอยู่ดีครับแลกให้หมดครับเนี่ยสายฟรีมีเฮครับบอกเลย อันนี้โคตรดีสำหรับเซิร์ฟไทยอ่ะเซิร์ฟไทยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านค้าของหน่วยบ้างร้านค้าของหน่วยนะครับร้านค้าของหน่วยเนี่ยก็อันนี้ผมแลกไปแล้วนะก็จะมีแลกปกติเลยครับ แลกปกติน่าจะแลกเหมือนเซิร์ฟไทยเลยอันนี้หน้านี้หน้านี้จะเหมือนเซิร์ฟไทยส่วนร้านค้าหน่วยร้านค้าหน่วยจะมีอันนี้แจกกันอะไรปกติ มีตั๋วตั๋วตั๋ว พี วี พี ด้วยวะจำได้ว่าเมื่อก่อนมีตั๋ว พี วี พี มั้งถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้เขาออกไปแล้วนะ เออมีแลกยูนะ อ๋อนี่เป็นเซิร์ฟไทยไงนี่มันเซิร์ฟไทยเออมันต้องญี่ปุ่นนี่หว่าเออเดี๋ยวไปดูของญี่ปุ่นว่ามีอะไรให้แลกบ้างอ่ะจำไว้นะของของเซิร์ฟไทยประมาณนี้แต่เซิร์ฟไทยเราดูกันเองได้อยู่แล้วนะครับผมผมแนะนำว่าเฉยๆว่าต้องซื้ออะไรบ้างอ่ะมาดูของญี่ปุ่นกันบ้าง ญี่ปุ่นครับอ่ะที่ตัดกันมาญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นขอเปิดเสียงหน่อยเปิดอยู่แล้วนี่หว่าโอเคญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นมาไล่ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้มันจะมีให้สุ่มยูโน่อยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีพวกตั๋วม่วงนะครับผมนี่ยังมีสุ่มสุ่มยูโน่อยู่นะเพราะฉะนั้นมันจะมี ตั๋วของตั๋วม่วงให้ซื้อกันนะครับอันนี้ผมคิดเป็นราคาไทยแล้วนะนี่ครับราคาไทยสามตั๋วม่วงกับหกร้อยเก้าสิบเพชรซีก็จะเป็นหกร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผมแล้วก็ตั๋วม่วงเจ็ดเพชรซี หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน สามร้อย บาทนะครับแล้วก็ตั๋วม่วงยี่สิบนะครับเพชรซี สามพันสามร้อย ซีก็จะเป็น สองพันหกร้อย ห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็อันนี้สองตั๋วม่วงหนึ่งร้อยเพชรซีแปดสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้คือตั๋ว การมาของยูโน่ตัว limit นะครับผมต่อมาฮอตฮอตนี่เลยโอ้โหซื้อได้สิบครั้ง สี่สิบ เชี่ยโคตรโหด ซื้อได้สิบครั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเอาไปเลยสี่สิบ ลองคำนวณดีๆนะว่าคุ้มกว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าแต่ว่ามันซื้อได้สิบครั้งนะครับ ซื้อได้สิบครั้ง ยึดเซิร์ฟได้สิบครั้ง ของเซิร์ฟไทยซื้อได้สามครั้งแล้วมีครั้งละสิบห้า แต่ว่าของของญี่ปุ่นแพงกว่านะ แต่ว่าได้เพชรซีมาด้วยนะ ซื้อได้สิบครั้งนะครับ ไทยสุลต่านนี่ซื้อไปเลย นะครับแล้วก็นี้นะครับเลือกเลือกศิลาได้อ่าเหมือนเดิมนะครับผมก็พันเจ็ดร้อยแต่นี่มันขายขายเป็นตังตังจริงเลยฮะตังตังจริงไม่ได้เพชรซีนะครับของเราจะเป็นเพชรซีใช่ไหมเพชรซีซื้ออันนี้ซื้อได้ซื้อได้เพชรซีกับศิลาที่เลือกได้นั่นเองนะครับต่อมานี้อันนี้ก็กล่องความสัมพันธ์นะครับกล่องความสัมพันธ์แปดร้อยบาท แล้วก็อันนี้ที่ที่ up skill นะครับห้าร้อยบาทนะครับต่อมา อ่ะอันนี้ก็ขายเพชรขายตั๋วนะครับขายเพชรขายตั๋วขาย lobster นะครับอันนี้ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทซื้อได้สามครั้งหนึ่งร้อยนะครับ รู้สึกของไทยจะคุ้มกว่านะของไทยจะคุ้มกว่าของไทย สามร้อยป่ะสามร้อยตะกี้นี้กลับได้หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ๋อนี่นี่สามร้อย สามร้อยเป็นพันเลยนะอันนี้เป็นพันเลยนะครับผม แล้วนี่เท่าไหร่สองร้อย แปดร้อยนะครับ นี่ห้าสิบ สองร้อยบาทนะครับก็ค่อนข้างแพงอยู่แล้วก็มีให้ซื้อหินรีออฟระดับกลางนะครับ ก็สี่สิบบาทก็ได้สองอันต่อวันแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้ห้า ต่อวันนะครับเนี่ยเก้าชั่วโมงเห็นไหมนี่ซื้อต่อวันนะครับนี่นี่ร้านค้ารายวันนะครับผม โหดจริงเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็นี้ก็เป็นเพชรนะครับผมเป็นเพชรผมไม่ได้ซื้อนะผมไม่ซื้อ นะครับผมอันนี้ก็เป็นรองเท้าอ่ะญี่ปุ่นจะแตกต่างแล้วนะครับผมญี่ปุ่นจะมีให้ซื้อรองเท้าด้วยครับรองเท้า login ต่อวันนะครับ แล้วก็มานี้อันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้เซิร์ฟไทยผมซื้อไปหมดแล้วมันก็เลยไม่มีโชว์นะครับผมมันจะคล้ายๆกันของญี่ปุ่น นะครับผมของเซิร์ฟไทยผมซื้อไปหมดแล้วนะครับผมมันจะมีได้เพชรด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีปลุกเสกเสกนะครับปลุกเสก แล้วก็ซีซั่นสามก็จะเป็นอุปกรณ์อ่ะอันนี้ของเซิร์ฟไทยจะเป็นอุปกรณ์มั้งเออของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะเป็น เสกนะครับผมก็ซื้อกันไปเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะต่อมาตั๋วม่วงตั๋วม่วงก็จะใช้เพชรซีซื้อ สามพัน ได้สามสิบ พันได้สามสิบ หนึ่งร้อย ใช้ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับแล้วก็เจ็ดสิบใช้ แปดพัน เพชรนะครับผมแล้วก็นี่เลยตั๋วม่วงอันนี้ก็ใช้เพชรธรรมดาซื้อเพิ่งซื้อไปหมดแล้วนะครับใช้ สามหมื่น นะครับไปดูคลิปสุ่มยูโน่ก็ได้นะครับผมใช้เพชรไปหมดแล้วนะครับผมผมดองมาใหม่ได้ที่ สองหมื่น แล้วนะแล้วก็ที่ สองหมื่น เพชรก็จะซื้อพวกถ้าตัวใหม่มาก็จะซื้อการ์ดได้กับพวกตัวอัพสกุล skill อะไรความสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไป สองหมื่น มองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า สองหมื่น กว่าจะเก็บได้นี่นานพอสมควรนะครับผมซึ่ง ได้การ์ดมาการ์ดเดียวก็ถ้าได้ถ้าได้การ์ดมาเยอะกว่านี้ก็น่าน่าลองอยู่นะครับผมอ่ะต่อมาเพชรอันนี้เพชรก็คูณสองก็เหมือนจะแพ็คจะน้อยกว่าเซิร์ฟไทยนิดนึงนะครับผมอ่าเพชรคูณสองนะครับอ่ะก็ดูกันไปแคปหน้าจอกันไปนะครับว่าราคาเท่าไหร่ อ่านะครับผม ต่อมานี้ อันนี้ก็จะมีตั๋วให้แลกนะครับผมอันนี้ของเซิร์ฟไทยไม่มีนะ เฮ้ยหรือว่ามีนะมีมีแต่ผมแลกไปหมดแล้วแต่ว่าผมแลกตั๋วไว้ก่อนนะครับผมผมแลกตั๋วไว้ก่อน เออผมแลกตั๋วไว้ก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าผมไม่แลกรองเท้านะเพราะว่าผมมีตั๋วจำกัด ผมมี จะเรียกว่าไงเพชรจำกัดตั๋วกันจัดจำกัดแล้วก็ เศษ จำจำจำกัดจำกัดนะครับผมผมไม่แลกรองเท้านะผมไม่แลกตั๋วดีกว่านะครับผมแล้วก็นี่เลยครับอันนี้ไม่มีในเซิร์ฟไทยนะครับใช้เศษแปดเพื่อแลก SSR ในตู้ได้หนึ่งตัวรวมไปถึงโซละกับวาเนซ่าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ เออถ้าใครอัพดาวที่มันจะเข้าตัวเนี่ยอย่างยูโน่เนี่ยอย่างแม่มดเนี่ยอนาคตมีให้ซื้อนะครับใช้แปดเศษในการแลกนะครับผมแปดเศษ ถ้าสุ่มได้ตัวซ้ำๆเยอะๆสำหรับ SSR ก็เอามาแลกได้แล้วก็ต่อไปเป็นการ์ดครับไม่ใช่การ์ดตัว season ตัว season นะครับ season หนึ่ง ยัน season ที่เก้า นะครับนี่เลยวิลเลียมกับ มิโมซาเราจะได้ภายในสิบเศษนะครับสิบเศษทองเท่านั้นแต่ของผมเศษทองตอนนี้มีน้อยอยู่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้สุ่มแล้วที่หลังๆมานี่นะครับอ่ะ ต่อมาเพชรซีเพชรซีซื้ออะไรได้บ้างมีหินปลุกเสกนะหินปลุกเสกแต่เป็นสีเขียวนะครับผมซึ่ง มองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเพชรซีดู ดูแบบกระลงกงไงไม่ค่อยรู้นะครับนี่ครับเพชรซีได้แค่สิบห้าตัวนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรซีได้แค่สิบห้าตัวนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพชรซีของเซิร์ฟญี่ปุ่น นะครับ อันนี้อะไร วัตถุดิบในการปรุงอาหารโอ้โห ไม่คุ้มอย่างแรงครับเพชรซีอ่ะแล้วมีแลก costume นะครับเพชรซีแลก costume นะครับ costume ก็จะมีพวก ของเวตโต้ของลิสพวกพวก พวกไอ้เนี่ยพวกสามตาพวก Third Eye นะครับ อ่าแต่ลิสอันนี้เขาแจกแล้วนะ ไอชุดชุดชุดนี้เอ้ยในชุดชุดแวมไพร์ธุรกิจแจกเปล่าวะชุดแวมไพร์ธุรกิจฟาน่า นะครับผมใช้เพชรซีซื้อนะครับสำหรับสายเติมเลยอันนี้ผมไม่มีอยู่แล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้เติม ต่อมาอันนี้จะแตกต่างนิดนึงเพราะว่าใช้เพชรซื้อได้เพชรธรรมดาซื้อปลุกเสกได้นะครับเลือกได้ด้วยนะครับ ซื้อได้ห้าครั้งต่อวันแต่ว่าผมไม่ซื้อนะมันเปลืองเพชรนะครับผมซึ่งค่อยผมค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีตั๋วความทรงจำซึ่งไม่เหมือนของเซิร์ฟไทยนะ ของญี่ปุ่นนี้มันจะมันจะมันจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเอาไว้เล่นเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมต่อมาอันนี้ พี วี พี เห็นได้ว่าจะไม่มีที่เพิ่มช่องอุปกรณ์หรือการ์ดนะครับผมเห็นปะมันไม่มี มันไม่มีให้ซื้อนะครับผม ส่วนนี้ก็เหมือนกันเหมือนกัน นะครับผมแต่มันมีไม่มีโลโก้ให้ดูเฉยๆต้องมากดดูนะครับว่าไหนคืออันไหน ต่อมาอันนี้ครับอันนี้ที่ไม่เหมือนเซิร์ฟไทยนะครับผมเซิร์ฟไทยก็จะมีแค่แลกแค่พวกนี้กับพวกนี้ถูกไหม พวกนี้อ่าพวกนี้แต่จะไม่มีอันนี้อันนี้คืออะไรการ์ด season การ์ด season นะครับผมใช้ หนึ่งพัน สีฟ้า กับ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อมาแลกเพื่ออัพอัพอัพดาวได้เลย ถ้าใครประหยัดหน่อยก็จะเอานี้ไปแลกพวกการ์ด season ใช่ไหมเออแต่ผมเป็นยูโน่ก็จะใช้นี้แลกไปเลย ยูโน่เป็นตัว limit นะครับผมแล้วก็อันนี้การ์ดอัพดาวใช้สามร้อยนะครับผมถ้าใครเซิร์ฟไทยดองไว้อยู่ก็เอามาแลกอันนี้ได้ ครับเอาละต่อไปอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายที่ผมบอกผมดองอันนี้ไว้อยู่นะครับผมใช้สองร้อยเพื่อแลกตัว season ได้หนึ่งตัวนะครับผม แค่นี้เลยฮะ แต่ว่าจริงๆมันคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอาจจะแลกตั๋วตั๋วอัญเชิญแบบเนี้ยอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะใช้แค่สิบเองอันนี้ต้องสองร้อยนะครับผมแต่ผมก็ดองอยู่อะผมก็อยากบางทีก็อยากได้ตัว season เลยนะครับผมได้ตัว season ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสุ่มใช้สองร้อยนะครับผมก็ รอดูแล้วกันนะครับว่าอนาคตสำหรับเซิร์ฟไทยจะเอาเข้ามาหรือเปล่าสำหรับหน่วยครับหน่วยร้านค้านะครับร้านค้าก็ เหมือนกันนะครับสำหรับการซื้อปกตินะครับผมเหมือนกัน นี่ครับ หัวหน้าหน่วยสามารถซื้อ ดาบ พี วี พี ให้ลูกหน่วยได้นะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่น น่าจะแตกต่างกันแค่นี้ นะครับผมมีตั๋วอัญเชิญแล้วก็ ดาบ พี วี พี นะครับผมโอเคหวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับสำหรับร้านค้า ของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแตกต่างกันยังไงแล้วก็รอดูอนาคตด้วยว่าเซิร์ฟไทยจะปรับให้เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะปรับให้เหมือนไทยหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่า ร้านค้าของไทยดีกว่านะโดยเฉพาะผงทอง ผงทองเนี่ยโคตรดีนะครับผมโอเคประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ